คืนและวันหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน ล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป นี่แหละนะการเดินทางของชีวิต ตามปาดกับตีนถีบเร่งรีบหา เดินเข้าไปย่างเข้าแหลแก่ชรา อีกไม่ช้าคงต้องดับ กันทุกคน ในเช้าของวันนี้เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะ กับบรรดาเราท่านทั้งหลายซึ่งตรงกับเช้าของวันพุธ ที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 ในเช้าของวันนี้ก็จะได้มาเรียกให้เราลุกปลุกให้เราตื่นฟื้นขึ้นมาในการที่จะมาทำหน้าที่มารับเอาแสงเงินแสงทองแสงธรรมของวันใหม่ เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา ฉะนั้นพยายามในการที่จะ เรียกตัวเองให้ลุกปลุกตัวเองให้ตื่นนะ ตื่นตัวตื่นตัวว่องไวว่องไวก้าวหน้าก้าวหน้าเจริญตามรอยบาทพระศาสดา เพื่อโลกาจะได้สงบร่มเย็น เอาละญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย200 กว่าท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้นะโยมนะ ขอคนละ100แชร์นะ100กลุ่ม100บุคคล เป็นการบูชาธรรมแล้วก็เป็นการ ถวายกำลังใจพระอาจารย์ในเช้าของ วันนี้ เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคล ด้วยการนำ เอาศีลเอาทานเอาธรรมนำหน้า สิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่ดี ก็จะบังเกิดขึ้นมีกับเราท่านทั้งหลายนั่นเอง เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังก็ขออนุญาตในการที่จะ บอกบุญญาติธรรมของเรานะโยมนะอย่าตกขบวนบุญนะโยมนะ เป็นบุญรวมแล้วก็มีเวลาจำกัด นะฮะ ขอเชิญร่วมทำบุญสนับสนุนโครงการจาริกธุดงค์ คณะสงฆ์วัดป่าธรรมวงศาราม ในวันที่ 21 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ณ จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยโยมสามารถร่วมทำบุญ นะ ได้ดังนี้นะโยมนะ ก็คือเจ้าภาพ ภัตตาหารมื้อละ 3,000 บาท เจ้าภาพน้ำปานะมื้อละ 2,000 บาท หรือโยมจะร่วมกองบุญละ 999 บาท ก็สามารถในการที่จะร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะ หมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นให้นี้เป็นหมายเลขบัญชีที่ ใช้ในการบอกบุญนะฮะ โดยเฉพาะเปิดโอกาสให้โยมได้ร่วมทำบุญ สนับสนุนโครงการไปจนถึงวันที่ 15 นะ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ฉะนั้นอย่าตกขบวนบุญนะ มีเวลาอยู่ประมาณ 1 วันกว่าๆในการที่จะร่วมบุญ โดยเฉพาะอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ก็จะทำให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทางเดินชีวิตราบรื่นสุขกายสุขใจร่ำรวยลูกหลานกตัญญูเกิดชาติไหน ก็จะพบพระพุทธศาสนาทุกชาติไป ฉะนั้นเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะโยมนะ ประมาณ 30 เกือบ 40 ชีวิต ที่เราจะไปเดินธุดงค์ นะใน วันที่ 21 ที่จะถึงนี้ ฉะนั้นเราไม่มีหน่วยงานไม่มีองค์กรไหนสนับสนุน การเดินธุดงค์ในครั้งนี้ก็ต้องอาศัยญาติธรรมในการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ใช้งบประมาณมากพอสมควร นะฮะ ตอนนี้ได้ปัจจัยยังไม่ทันเท่าไหร่นะโยมนะ ก็เชิญชวนญาติโยมสาธุชนได้ร่วมสร้างทานบารมี เอาบุญเอากุศลเอาคุณงามความดีด้วยกันนะโยมเด้อ ส่วนใครที่ร่วมมาแล้วก็สาธุขอโมทนา ใครที่ยังไม่ร่วมก็ร่วมได้นะโยมนะ เอาละญาติโยมสาธุชนเช้าของวันนี้ ก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะ มาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เกี่ยวกับการปล่อยวางคลายทุกข์แบบง่ายๆ โยมโลกมีไว้ให้เหยียบไม่ได้มีไว้ให้แบก ความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็น ดังนั้นอย่าเป็นคนแบกทุกข์แบกโลกแบกไว้มันก็หนัก ถ้าไม่อยากหนักก็ต้องปล่อยวางแล้วก็ต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดาด้วย สาเหตุของคนปัจจุบันนี้ที่ไม่มีความสุขกันส่วนมากก็เป็นเพราะว่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อยึดไว้มากๆก็แบก เมื่อแบกไว้มากๆมันก็หนัก นะมันหนักมากๆถามว่าใครหนักล่ะก็ตัวเองหนักนั่นแหละ เมื่อหนักแล้วก็ทุกข์นั่นเอง ฉะนั้น การปล่อยวาง มันจะเป็นการคลายทุกข์ให้เราแบบง่ายๆเลย นะ โดยเฉพาะสิ่งที่เราเป็นทุกข์ใน ยุคปัจจุบันนิยมสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจาก โลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป เราเองต้องอยู่ในโลกนี้ โลกแห่งการเป็นเหยื่อ ความเจริญด้านวัตถุ สิ่งล่อใจมีมากนะโยมนะ ทำให้เกิดกิเลสมากขึ้นตามลำดับ ดังนั้นการปล่อยวางทั้งด้านวัตถุที่เป็นรูปธรรมและการปล่อยวางทางจิตใจที่เป็นนามธรรมเนี่ย จึงเป็นหนทางให้เราคลายทุกข์ลงได้ง่าย เช่นไฮเทคเกินไปก็ ทำตัวให้เป็น โลเทคบ้าง นะเคยขับรถก็ลองปล่อยแล้วก็มาขึ้นรถเมล์บ้าง เคยเอะอะโวยวายไม่พอใจเมื่อมีใครทำอะไรไม่ถูกใจก็หัด เฉยให้อภัยบ้างนะ เคยแต่งตัวพิถีพิถันก็ มาแต่งตัวตามสบายบ้างอย่างนี้ คือลองกลับกันดูโยม การปล่อยวางก็คือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ข้อนี้สำคัญที่สุดในการคลายเครียดทุกวิธี นะฮะ อย่างที่พระอาจารย์กล่าวมาข้างต้น เพราะเป็นการตัดต้นตอของความทุกข์ทั้งมวลลงได้ เมื่อยึดมั่นถือมั่นก็ต้องทุกข์ นะ ทุกข์มากด้วยถ้าปล่อยวางลงได้มากก็เบามากสุขมาก แล้วความเครียดก็ลดลงหรือหายไปเลย นะ ยึดมั่นสิ่งใดเราก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นแหละโยม นะ เมื่อยึดมั่นในสิ่งใดก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้ว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือสิ่งทั้งปวงไม่ควรที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นี่เป็นหลักธรรมชั้นสูงขั้นวิปัสสนาในทางพุทธศาสนานะ ทีนี้โยมแต่สำหรับเราปุถุชนคนธรรมดาล่ะตาสีตาสายายมียายมา พระนั่นพระนี่ที่ยังมีกิเลสเพราะเรายังเป็นปุถุชนอยู่ล่ะ <laughs> ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ เพราะยังมีกิเลสอยู่จะปล่อยวางให้เด็ดขาดนั้นก็ยังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นโยมใครจะยึดมั่นในเรื่องอะไรก็ยึดเถิด นะ ฟังดีๆนะโยมนะ ใครจะยึดมั่นในเรื่องอะไรก็ยึดเถิดแต่อย่ายึดมากเกินไป เพราะสิ่งทั้งปวงในโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน มันเป็นทุกข์ มันตกอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ต้องพังสลายไปในที่สุด และไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริงนะโยมนะ เห็นได้ชัดเมื่อคนเราตายโยมเราก็ต้องทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้หมดสิ้นแล้วก็จากโลกไป นำไปได้แต่บุญแล้วก็บาปที่จะติดตัวเท่านั้น ที่พระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่า ทรัพย์สมบัติอย่างเก่งส่งเราได้แค่เตียงโรงพยาบาล ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนแต่บุญกุศลเนี่ยมันจะเป็นทุนเป็นรอนส่งเราถึงข้ามภพข้ามชาติ นะ นอกนั้นต้องทิ้งไว้ทั้งสิ้นมอบให้แก่โลกเขา แม้ร่างกายนะ ก็เหมือนกันเพราะได้ยืมของโลกมาใช้เพียงแค่ชั่วคราว อาจารย์ยังพูดอยู่เป็นประจำว่าสรรพสิ่งคือของใช้อย่าเข้าใจว่าเป็นของฉัน ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นเจ้าของที่เราครอบครองเนี่ยคนอื่นเขาเป็นเจ้าของคนอื่นเขาครอบครองมาก่อนแล้ว เมื่อเราตายไปปั๊บเดี๋ยวเขาก็เอาชื่อเราออกเอาชื่อคนอื่นมาใส่ ท่านจะทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองเรือนชานบ้านช่อง มันเป็นสมบัติของโลก ที่เรายืมโลกมาใช้เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว สักวันหนึ่งเราก็ต้องส่งคืนโลกหมดถึงแม้เราไม่อยากส่งธรรมชาติเขาก็จะทำให้เราส่งโดยอัตโนมัตินั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาปนั่นเอง ฉะนั้นอย่าประมาทนะมีโอกาสก็ควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีเข้าไว้ตอนนี้บุญใหญ่มาถึงแล้ว โยมท่านไหนที่จะสนับสนุนโครงการจาริกธุดงค์ของคณะสงฆ์วัดป่าธรรมวงศารามของเราก็สามารถร่วมบุญได้นะที่กสิกรไทยเด้อหมายเลขบัญชีที่ขึ้นให้นี้ นะมีเวลาอยู่1วันด้วยกันในการที่จะร่วมบุญฉะนั้นอย่าตกขบวนบุญนะโยมนะ เอาบุญใหญ่ด้วยกันนะฮะ ทีนี้โยมวิธีการในการปล่อยวางมีหลายอย่างนะ สำหรับคนเราที่ยังไม่อาจปล่อยวางทุกอย่างได้ก็ควรใช้การปล่อยวางแบบง่ายๆไปก่อน คือรู้จัก ปิดหูปิดตาแล้วก็ปิดปากเสียบ้าง นะเหมือนคำโบราณว่าปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างจะได้นั่งนอนสบาย นะฮะ ก็ตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าคนเราบางคราวเนี่ยแม้ไม่ใบ้ก็ ทำเหมือนเป็นใบ้เสียบ้าง แม้ไม่หนวกก็ทำ เหมือนหนวกเสียบ้าง แม้ไม่บอดก็ทำเป็นบอดเสียบ้าง ถ้าทำเป็นคนรู้เห็นอะไรไปหมดอยู่ก็เท่ากับไปแสหาความทุกข์ ไม่หยุดหย่อนนั่นเอง อย่างสมมติว่าเราเป็นคนรักหรือลูกหลานเขาไปเราเห็นคนรักหรือลูกหลานนี่ไปทำบางสิ่งบางอย่างอันไม่น่าพอใจนี่บางครั้งเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเสียบ้าง เพราะถ้าเราเห็นมากมันก็วุ่นวาย แล้วก็จะทำให้เครียดมาก เช่นในบางครั้งเนี่ย แม้ บางคนเนี่ยแม้ตนไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน แต่พยายามสืบเสาะให้มันเห็นจนได้และในที่สุดก็มานั่งทุกข์นอนทุกข์ เพราะไม่มีอุบายรักษาใจหรือปล่อยวางไม่เป็นนั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นโยมอุบายในการคลายเครียดวิธีเช่นนี้นี่ท่านจึง กล่าวเป็นคำกรสอนใจที่พระอาจารย์บอกไว้ว่าปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างนั่งนอนสบาย โยมในการปล่อยวางการยึดมั่นนั้นโยมคนเราเนี่ยจะต้องเห็นพระไตรลักษณ์ว่าขันธ์ห้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้อันย่อเหลือแต่รูปกับนาม นะ ว่ามันตกอยู่ในอำนาจของพระไตรลักษณ์คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา คือหาตัวเจ้าของที่แท้จริงไม่ได้นะความทุกข์หรือความเครียดของคนเรา ไม่ใช่น้อยที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น บางคนแม้จะตายแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมปล่อยวางนะชีวิตมีแต่หนักอึ้งเพราะแบกแต่ภาระการงานและก็ยึดมั่นเอาไว้ ฉะนั้นโยมพระอาจารย์อยากจะบอกวิธีปฏิบัติให้เกิดการปล่อยวางนะ โดยเฉพาะวิธีปฏิบัติให้เกิดความปล่อยวางเนี่ยอันเป็นอุบายแก้ทุกข์หรือคลายเครียดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือทำอย่างไรล่ะโยม ในวันนี้พระอาจารย์ก็จะขอเสนออุบายแก้ทุกข์หรือคลายเครียด นะให้เกิดความปล่อยวางได้นะ โดยเฉพาะหนึ่งแหละโยมเมื่อเกิดอะไรขึ้น ให้เรารวมลงในพระไตรลักษณ์ทั้งหมด คือถ้าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ก็ให้เรารวม ลงไปว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา ไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริงเลย ดังนั้นจึงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ถ้ารวมลงในพระไตรลักษณ์ได้โยมใจมันก็จะเบาแล้วก็จะว่าง แต่ถ้าตรงกันข้ามนะใจมันก็จะหนักแล้วก็จะเครียด จะมีแต่ความร้อนรนกระวนกระวายนั่นเองนะฮะ นะ ถ้ามีความทุกข์มีอะไรที่ไม่พอใจให้เราใช้วิธีนี้ทีนี้วิธีที่สองก็คือ ให้เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น นะฮะสิ่งนั้นก็ต้องดับ คือให้ยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนแต่ต้องแตกดับในที่สุดทั้งสิ้น แม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ต้องแตกดับ นะ โลกนี้ก็ต้องถึงเวลาก็ถึง การอวสานหรือว่าต้องสลายไม่มีอะไรเหลือ ดังที่พระอัญญาโกณฑัญญะนี่ท่านได้ดวงตาเห็นธรรมครั้งแรกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ย นะ สิ่งนั้นทั้งหมดก็ต้องมีการดับไปเป็นธรรมดา เช่นคนเราเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการตายเป็นธรรมดา แม้ปัญหาความยุ่งยากในชีวิต อะไรก็ตามที่ยังแก้ไม่ตก เมื่อมันเกิดขึ้นมันก็ต้องดับไปนี่คือกฎของธรรมชาติอย่างหนึ่งของสิ่งทั้งหลาย ไม่ต้องไปบังคับหรือยึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไปเพราะถือมั่นมากก็ทุกข์มาก แล้วก็ทำให้เครียดด้วยนั่นเองนะโยมนะ และประการที่3ก็คือ นะ อย่าแบกงานไว้มากจนเกินไปโยม นะคืออย่าแบกงานมากเกินไปนั้นมันหนักนะโยมนะมันเครียดมันวุ่นวายนะแล้วก็ทุกข์ใจมาก แม้เราจะทำใจว่าเราจะทำงานด้วยใจว่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่เมื่อเราไปรับงานแบกไว้มากนี่ ใจสงบได้ยาก และงานก็จะเสียได้ง่าย เพราะทำไม่ทัน แล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดความตรึงเครียด ทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจฉะนั้นโยมผู้ที่ได้ความสงบสุขที่เรียกว่าสันติบทนั้นน่ะ ต้องเป็นคนไม่แบกงานไว้มากจนเกินไป นะคือต้องเป็นคนที่มีงานไม่มากจนเกินไปเรียกว่าที่เรียกว่าอัปปกิจโจนั่นแหละก็คือมีงานน้อยทำงานแต่พอประมาณแก่ความรู้ความสามารถของตนจึงจะเกิดความเบากายเบาใจได้ง่าย คือให้วางแผนลงเสียบ้างโยม ถ้าไม่วางก็จะหนักอยู่ตลอดไป แม้เราปุถุชนไม่อาจจะวางได้ตลอดไปแต่วางลงเสียบ้างแล้วก็จะคลายเครียดได้นั่นเองนะโยมนะ ทีนี้โยมวิธีที่สี่ ให้ปฏิบัติพร้อมกับกำหนดลมหายใจเข้าออก คืออะไรโยมคือ ในการนำเอาธรรมะขั้นปล่อยวางมาปฏิบัตินั้น ถ้าเราปฏิบัติในขณะเจริญกรรมฐานเช่นกำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยโยม ก็ให้กำหนดดังนี้คือยังไงโยมเมื่อหายใจเข้าก็ให้ภาวนาว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง นะฮะเมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าปล่อยวางปล่อยวางนะ ปล่อยวางอะไรโยมคืออะไรก็ได้ที่ทำให้ยุ่ง ปล่อยวางมันให้หมด โดยเฉพาะปล่อยวางนามรูป ที่จะให้เข้าไปยึดมั่น ถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา นะ เป็นนายกเป็นนางขอ นะฮะเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าปล่อยวางปล่อยวาง หายใจออกก็ภาวนาว่าปล่อยวางปล่อยวางนั่นแหละโยม เมื่อหายใจออกก็ปล่อยวางหายใจเข้าก็ปล่อยวางแม้ที่สุดโยม ร่างกายของเราก็ต้องแตก นะ เราก็ต้องปล่อย ถ้าเราปล่อยแล้วมันก็จะเบานะโยมนะจะรู้สึกเย็นขึ้นมา นั่นเองนะ หรือวิธีต่อมาโยมนะ ให้ทำงานด้วยความไม่ยึดมั่น คือทำงานเพื่องานเพื่อความสำเร็จของงาน ทำความดีเพื่อความดีไม่ใช่ทำเพื่อยศ เพื่อตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเราเพื่อของเรา ถ้าทำอย่างนั้นมันจะวุ่นวายใจนะโยมนะ เมื่อสิ่งทั้งหลายไม่สมใจตนโยมจงทำงานไปพร้อมกับ ให้ความรู้สึกอยู่เสมอว่าทำความดีเพื่อความดีทำงานเพื่อความสำเร็จของงานทำด้วยความเพลิดเพลินไม่รีบร้อนจนเกินไป เพราะในที่สุดโยม เราต้องปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ไม่ปล่อยก็ต้องปล่อย เมื่อเราต้อง จากโลกใบนี้ไปนั่นเองนะโยมนะ นี่ให้เราใช้วิธีนี้ และวิธีต่อมาโยมก็ให้ถือหลักพุทธภาษิตที่ว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะ เมื่อปล่อยวางลงได้ก็เป็นสุขโยม ดังคำก่อนที่ท่านว่าสิ่งทั้งปวงควรหรือจะถือมั่น เพราะว่ามันก่อทุกข์มีสุขไฉน นะยึดมั่นมากทุกข์มากลำบากใจ ปล่อยวางได้เป็นสุขทุกคืนวัน นั่นเอง นะฮะ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย หากเราท่านทั้งหลายได้ใช้อุบายแก้ทุกข์นะฮะ หรือ การปล่อยวางคลายทุกข์แบบง่ายๆดังที่พระอาจารย์กล่าวมานะฮะข้อแรกจนถึงข้อสุดท้ายนี้โยมก็จะทำให้ความทุกข์ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนี่บรรเทาลง เบาบางลง ความเครียดก็จะลดลง แล้วความสุขความสงบก็จะเข้ามาแทนด้วยอำนาจของการประพฤติธรรมนั่นเอง แม้อุบายคลายเครียดบางอย่างจะเป็นธรรมะชั้นสูงนะโยมนะ แต่ก็เป็นหลักธรรมในทางพุทธศาสนาที่เราสามารถในการที่จะนำมา ปรับประยุกต์ใช้ กับชีวิตประจำวันของเราได้ พวกเข้าใจในหลักการปฏิบัติเพียงพอนะโยม เพราะว่า ผู้ใดประพฤติธรรม ธรรมก็ย่อมจะคุ้มครองผู้นั้นนั่นเอง พระธรรมที่เราประพฤติแล้วก็ย่อมนำความสุขมาให้ การที่เราได้รับความสุขความเจริญนั้น อานิสงส์ก็คือประโยชน์แห่งการประพฤติธรรมนั่นเอง นะฮะ ดังนั้นก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดเตือนใจกัน นะฮะ ปล่อยวาง ปล่อยวางนะโยมนะ โดยเฉพาะ อยากจะฝากข้อคิด เตือนใจเสริมอีก ข้อทุกคนมีอดีต นะแต่อย่าไปทุกข์กับอดีต ทุกข์ไปทำไม ทุกข์ไปทำไม นะฮะ มันก็แก้ไม่ได้ ของมันผ่านไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไร อดีตที่ผิดพลาดเสียหาย มันทำให้เรามีวันนี้ มีเดี๋ยวนี้ แล้วก็จะได้แก้มันทำ จะได้แก้มันนั่นเองนะโยมนะ การร้องห่มร้องไห้หน้าโลงศพนี่ร้องไปทำไม ไม่เกิดประโยชน์อะไร ควรทำตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ให้เขามีความสุขจะดีกว่า นะฮะ ชีวิตคนเรานั้น มันไม่แน่ไม่นอน100 ปีก็อยู่ถึงยาก อย่าให้ ใจเรานี่ต้องเป็นทุกข์เลย ลืมได้ก็ลืมโยม ปล่อยได้ก็ปล่อย ปลงได้ก็ปลง อภัยได้ก็อภัยเถิด นะฮะ เขาบอก ถ้าเราเคยให้ทานทานนั้นจะกลับมาหาเรา ถ้าเรารักษาศีลเมื่อมีภัยศีลนั่นแหละก็จะมาคุ้มครองเรา เมื่อเรามีภาวนามีปัญญาเมื่อเจอทางตันอุปสรรคเราก็จะหาทางออกได้ นี่โยมนะ เขาบอกจงมีสติเมื่อเจอมรสุมกับชีวิต จงใช้ความคิดเมื่อเจอกับปัญหา จงชนะอุปสรรคทั้งหมดด้วยปัญญา และเจ้าจงจำไว้ว่าทุกปัญหาอย่าใช้อารมณ์ แต่ควรที่จะใช้สติปัญญาในการที่จะ แก้ไขปัญหา เขาว่าอย่าเสียเวลากับสิ่งที่จากไป จงใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส โยม เพราะว่าความสุขของชีวิตคืออย่าคิดอิจฉาใคร อย่าเปรียบเทียบกับผู้ใด ควรพอใจสิ่งที่มีนะ นินทาว่าใครไม่ดีนะฮะ อย่ามัวเสียเวลานินทาว่าใครไม่ดีต่างคนต่างชีวิตมีวิถีของตัวเองนะโยมนะ เขาว่าสุดท้ายแล้วรองเท้าไม่ว่าจะสวยหรือแพง ก็ไม่สามารถในการที่จะพาเราไปไกลได้เท่ากับรองเท้าที่ใส่แล้วพอดีนั่นเอง คำว่าคืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุด เราจะเห็นดาวได้ชัดที่สุด และวันใดที่เราทุกข์ที่สุด เราจะเห็น นะเราจะได้เห็นใครที่รักเราที่สุด จนแล้วสู้อย่างมีเกียรติดีกว่านอนขี้เกียจให้คนรังเกียจว่าจน การให้อภัยมีขีดจำกัด จงให้อภัยแก่คนที่เห็นค่าแก่การให้อภัยของเรา โยม พระอาจารย์อยากจะบอกศิลปะในการใช้ชีวิตเราท่านทั้งหลายเพื่อที่จะไม่มีความทุกข์ มองปัญหาให้เหมือนเม็ดทราย ถึงจะเยอะแยะมากมายแต่ทรายก็เล็กนิดเดียว เมื่อไหร่ที่เรายังใช้ชีวิตอย่างพึ่งพิงผู้อื่น เราจะอยู่บนความรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลา น้ำมันที่ไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุด เช่นความพยายามถ้าไม่ทำให้ถึงที่สุด ก็ย่อมจะไร้ผลสำเร็จ เขาบอกการให้อภัยคนนับเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ ส่วนเหลือเขาจะสำนึกหรือไม่ก็คงต้อง แล้วแต่บุญใครกรรมมัน โยมเงินมากเงินน้อยพอใช้ก็พอ ขี้เหร่รูปหล่อพูดดูได้ก็พอนะฮะ แก่เฒ่าวัยเยาว์แข็งแรงก็พอยากดีมีจนคนดีก็พอ สามีกลับช้ากลับมาก็พอภรรยาขี้บ่นใส่ใจก็พอ เด็กน้อยดื้อสนสอนได้ก็พอ บ้านเรือนเล็กใหญ่อยู่ได้ก็พอ นะ แบรนด์เนมหรือไม่ ใช้ได้ก็พอปัญหาหนักเบาแก้ได้ก็พอเกิดมาชาตินี้มีดีก็พอชีวิตคนเรา เท่านี้ก็พอนะโยมนะ พอใจตามมียินดีตามได้ นะ มันจะทำให้เรามีความสุขไม่ต้องทุกข์ นั่นเอง ไม่มีใครมีแต่สุขทุกข์ไม่มีไม่มีใครล้มแล้วลุกไม่ไหว ไม่มีใครผิดหวังตลอดไปและไม่มีใครสมหวังตลอดกาลนะโยมนะ โปรดจำไว้เมื่อมีสิ่งอะไรมากระทบกระทั่งเราก็แล้วแต่ นะฮะ อยากจะบอกว่าทำความดีให้สุดขั้วหนีความชั่วให้สุดชีวิตใครจะว่าใครจะนินทาช่างเขาโยม เราจะต้องทำดีตลอดไป เพราะดีนี่แหละมันจะเป็นสมบัติในการที่จะติดตัวเราไปถึงภพหน้าชาติหน้านั่นเอง นะฮะ เพราะว่าคนมีศีลจะไม่ใจดำคนมีธรรมจะไม่ใจร้อนศีลนี่ย่อม ศีลนี่ย่อมตกแต่งให้คนใจงาม ส่วนธรรมเนี่ยก็ย่อมจะเตือนจิตให้คนใจเย็นนั่นเอง คำว่าพึ่งคนอื่นพึ่งได้แค่ชั่วคราว ถ้าอยากพึ่งยาวๆก็ต้องพึ่งตนเอง ที่สำคัญพระพุทธเจ้าท่านว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา นะอัตตาหิอัตโนนาโถก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วก็ คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งให้เราไปจนวันตาย โกหินาโถปโรสิยานั่นเอง นะฮะต้องพึ่งตนเอง เขาบอกก้อนหินหนักแค่ไหนถ้าเราไม่แบกมันก็ไม่หนักคำพูดที่ไม่ดีถ้าเราไม่เก็บมาใส่ใจก็ ไม่ทุกข์ นะฮะ ฉะนั้นอย่าแบกนะโยมนะต้องปล่อยวาง เอาแหละโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายก็คงจะ ฝากข้อคิดเราท่านทั้งหลายไว้เพียงแค่นี้เนาะใครจะรักใครจะชังก็ช่างเถิด ใครจะเชิดใครจะชูก็ช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นก็พอเนาะ สำหรับในเช้าของวันนี้ก็ฝากข้อคิดเตือนใจให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลาย ได้นำไป ปรับใช้ในการดำเนินชีวิต นะเพื่อที่จะเป็นการปล่อยวาง คลายทุกข์ ให้เราท่านทั้งหลายแบบง่ายๆดังที่พระอาจารย์ได้ชี้แจงแสดงธรรมมานั่นเองนะครับ